สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนาม เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม สามารถเอาชนะทีมเกาหลีใต้ไปได้ สองต่อสาม เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบแรก เกมนี้เป็นการเจอกันระหว่างทีมเวียดนามและทีมเกาหลีใต้ ซึ่งถ้าดูจากชื่อชั้นแล้ว เกาหลีใต้ก็ดูเหนือกว่าอย่างชัดเจน แต่วันนี้เวียดนามก็เตรียมทีมมาดี และสร้างความกดดันให้กับทีมเกาหลีใต้อยู่ตลอด ทั้งเกมรับและเกมบล็อกที่ยอดเยี่ยม รวมถึงลูกตบหัวเสาของผู้เล่นตัวเก่งของพวกเขาอย่าง โฟที ทรานทริทานทรี ทำให้เวียดนามเอาชนะไปได้อย่างสุดมัน สามต่อสอง เกม ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า ยี่สิบสามต่อยี่สิบห้า สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า และ สิบสามต่อสิบห้า สร้างความประหลาดใจให้กับผู้ชมในเกมนี้หลายๆคนเลย เรามาฟังกันว่าชาวเวียดนามจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่หนึ่งของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า เวียดนามอยู่ในระดับเอเชียแล้ว ถึงแม้ว่าเราเพิ่งจะพัฒนาหรือไม่มีงบในการพัฒนาอย่างไทยหรือเกาหลีใต้ แต่เกมวันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นถึงคุณภาพของผู้เล่นเวียดนาม ว่าไม่ได้แตกต่างอะไรกับผู้เล่นเกาหลีใต้เลย ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า นี่เป็นเกมที่ดี เพราะฉันกังวลเกี่ยวกับเซตที่สี่และห้าของเรามาก เนื่องจากพละกำลังของผู้เล่นเวียดนามจะหมดลงในช่วงเซตนี้ แต่วันนี้ทุกคนพิสูจน์แล้วว่าเราสามารถทำมันได้ นี่เป็นการปรับปรุงที่ถูกต้องแล้ว ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมา เกาหลีใต้ตกต่ำลงอย่างมาก ถ้าใครได้ติดตามดูในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกล่าสุดจะรู้ แต่พวกเขาก็ไม่ได้อ่อนแอขนาดฟิลิปปินส์หรืออินโดนีเซีย แต่เป็นเพราะเวียดนามพัฒนาวงการวอลเลย์บอลอย่างก้าวกระโดดเช่นเดียวกัน ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อผู้เล่นเวียดนามในเกมนี้ว่าสะใจมากจริงๆ เกมนี้เกาหลีใต้เจอของจริงอย่าง โฟที และพวกเขาก็ไม่รู้วิธีที่จะหยุด โฟที ของเราได้ เธอคือฝันร้ายของเกาหลีใต้จริงๆ โฟที ที่เขากล่าวถึงนะครับก็คือทรานทิทรานทรี ผู้เล่นหัวเสาของเวียดนามที่เกมนี้ตบกระจายเลย เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ เกมรับและเกมบล็อกของเราวันนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมมาก นี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ฉันจะจดจำ และหวังว่าอีกไม่นานเราจะสามารถไปเล่นที่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกแทนทีมเกาหลีใต้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มาเปรียบเทียบระหว่างทีมเวียดนามและทีมเกาหลีใต้อย่างมั่นใจตรงนี้ว่า ระดับของเวียดนามเหนือกว่าทีมเกาหลีใต้ที่เป็นหนึ่งทีมในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก ต่อไปเราจะต้องหาวิธีจัดการกับทีมไทย นั่นจะเป็นบทพิสูจน์ที่แท้จริงในการไปเล่นระดับโลกของเวียดนาม ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมผู้เล่นเวียดนามตรงนี้ว่า ระดับของ โฟร์ ที เหนือกว่าผู้เล่นเกาหลีใต้ทุกคน และเธอก็เป็นผู้ทำให้เกาหลีใต้ต้องพ่ายแพ้ในเกมนี้ เรามาต่อกันที่ชาวเวียดนามคนต่อมา ถ้าทุกคนสามารถเล่นได้แบบวันนี้ ฉันเชื่อว่าเวียดนามชุดนี้จะสามารถเอาชนะทีมไทยได้แน่นอน และฉันก็อยากเห็นเกมนั้นเอามากๆอีกด้วย ก็ไม่รู้ว่าเขาอยากจะเอาชนะทีมไทยอะไรขนาดนั้นนะครับ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าเกาหลีใต้กลายเป็นทีมธรรมดาไปแล้ว หลังจากที่พวกเขาตกต่ำในการแข่งขันรายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก และถ้าผู้ที่เกี่ยวข้องของวอลเลย์บอลเนชั่นลีกติดตามการแข่งขันนี้อยู่ พวกเขาจะรู้ว่าควรเอาเวียดนามไปแทนเกาหลีใต้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่าเวียดนามตอนนี้สามารถปรับปรุงเรื่องพละกำลังในเซตที่ห้าได้แล้ว และเมื่อเรามีกำลังก็สามารถเล่นได้ตามแท็กติกที่โค้ชต้องการ เวียดนามตอนนี้ไม่กลัวทีมไหนอีกต่อไปแล้ว เพราะเรากำลังจะไปสู่ระดับโลกในเวลาอันใกล้นี้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความดีใจตรงนี้ว่า ดีใจมากๆ พวกเขาคือจุดเริ่มต้นของความยิ่งใหญ่ในอนาคตของวงการวอลเลย์บอลเวียดนาม ฉันเชื่อว่าผู้เล่นของเรารุ่นต่อๆไป จะทำให้วอลเลย์บอลเวียดนามเป็นทีมชั้นนำของเอเชียและระดับโลกต่อไป เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ ทุกคนพยายามอย่างหนัก ไม่ว่าจะแพ้สักกี่ครั้ง แต่วันนี้เราสามารถทำมันได้สำเร็จ หวังว่าในเกมที่เหลือเราจะสามารถสร้างความกดดันให้กับทีมที่เหนือกว่าเวียดนาม อย่างไทย จีน หรือญี่ปุ่นได้ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความหวังตรงนี้ว่า ฉันเชื่ออย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าเวียดนามจะต้องไปเล่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก เพราะเกมนี้มันแสดงให้เห็นถึงความสามารถที่แท้จริงของวงการวอลเลย์บอลเวียดนามแล้ว และฉันก็อดใจรอไม่ไหวจริงๆ ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า หลายๆคนบอกว่ารายการ วี ที วี Cup คือรายการที่อ่อนแอของหมู่บ้าน ไม่มีใครอยากมาเล่น แล้วเป็นยังไงเกาหลีใต้เจอเวียดนามชุดนี้ถึงกับไปไม่เป็นเลย สะใจเอาจริงๆ วี ที วี ครับที่เขากล่าวถึงนะครับ เป็นรายการของเวียดนามจัดขึ้น และเชิญทีมต่างๆมาแข่งขัน ซึ่งในรอบชิงชนะเลิศที่ผ่านมา เป็นการเจอกันระหว่างทีมเวียดนาม A และทีมเวียดนาม B ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้ว่า ผู้เล่นของเราสามารถสู้กับทีมเอเชียได้ทุกทีม เพราะรูปร่างไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนัก แต่ฉันคิดว่าสิ่งที่เราโดนปิดกั้นอยู่ มันคือสภาพจิตใจ แต่วันนี้ทุกคนแสดงให้เห็นแล้วว่า ถ้าเรามองคู่ต่อสู้เป็นทีมธรรมดาทีมหนึ่ง เวียดนามก็สามารถเอาชนะได้หมด ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงผู้เล่นตัวเก่งของเขาตรงนี้ว่า โฟที คือผู้ทำลายทีมเกาหลีใต้ตัวจริง เธอสามารถตบได้จากทุกทิศทาง นี่เป็นคุณสมบัติของผู้เล่นระดับโลก หวังว่า โฟที ในอนาคตเธอจะได้ไปเล่นในลีกยุโรป มันจะทำให้เธอแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ความคิดเห็นชาวเวียดนามคนต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า นี่เป็นจุดเริ่มต้นของก้าวที่ยิ่งใหญ่ เวียดนามจะต้องไปเล่นในการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก เพราะฉันเชื่อว่าเราจะทำคะแนนได้ดีกว่าเกาหลีใต้ในรายการนี้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองที่คล้ายๆกันตรงนี้ว่า ต่อไปถ้าเวียดนามเข้าไปเล่นในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก วงการวอลเลย์บอลเวียดนามจะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด หวังว่าสมาคมและเอกชนจะมอบเงินสนับสนุนมากมาย เพราะนั่นจะทำให้วงการวอลเลย์บอลเวียดนามเหนือกว่าไทยแน่นอน เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ วงการกีฬาของเวียดนามกำลังเติบโต ไม่ว่าจะเป็นกีฬาฟุตซอล ฟุตบอล และล่าสุดก็วอลเลย์บอล นี่คือศักยภาพที่แท้จริงของชาวเวียดนาม มันยอดเยี่ยมมาก มาต่อกันที่ความคิดเห็นนี้ เวียดนามสามารถชนะเกาหลีใต้ได้แล้ว หวังว่าจะได้เห็นเวียดนามเอาชนะทีมไทยหรือญี่ปุ่นได้บ้าง เพราะนั่นคือกำแพงที่สูง และกั้นระหว่างเวียดนามกับระดับโลกอยู่ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้ว่า นี่เป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ของเวียดนาม ทุกคนเหน็ดเหนื่อยมาหลายปี และวันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จ หวังว่าเราจะได้เห็นชัยชนะแบบนี้อีกในอนาคต และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวเวียดนาม โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า เวียดนามจะต้องไปเล่นในรายการที่เจอกับทีมที่แข็งแกร่งบ่อยๆ มันจะทำให้ทีมเวียดนามพัฒนาได้ดีขึ้น ต่อไปควรมีการเจอกับทีมยุโรปบ้าง มันจะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราและนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวเวียดนาม เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม สามารถเอาชนะทีมเกาหลีใต้ไปได้ สองต่อสาม เซต ในการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง ชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม รอบแรก หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ